ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
กลับสู่ช่วงที่ ห้า ค่ะ กับรายการแชมป์จัดไปกับหนังน่าดูเพลงน่าฟังค่ะ วันนี้มีเรื่องอะไรคะ
หากคุณอยากเลิกคบกับเพื่อนหากคุณอยากแตกหักกับครอบครัว
โอ้ย
ผมแนะนำว่า
ให้ทำธุรกิจร่วมกันค่ะ จะดีเหรอ
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะร้านอาหาร
คือร้านอาหารเนี่ยมีปัญหาเยอะมาก
อืม
เพราะว่าก่อนจะเริ่มเนี่ย
อ่า
แน่นอน คือมันจะมีบุคคลสองคนสำคัญคือคนแรกคือคนที่เป็นคนลงทุนเรื่องของการเงิน
ค่ะ เหมือนเป็นเจ้าของร้านอย่างเงี้ย
พวกนี้มีตังค์แต่จะไม่ค่อยทำอาหารเป็น
อ่ะ
ส่วนอีกพวกหนึ่งเนี่ยตังค์อาจจะน้อยหน่อยแต่เป็นเชฟหรือว่าเป็นหัวหน้าพ่อครัวอะไรก็ว่าไป
ทำอาหารอร่อย อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะมีการจับมือกันก่อนเซ็นสัญญาว่าเอาละครับเราจะต้องมีการแบ่งงานกันอย่างชัดเจนนะครับ
นี
ผมใน่ฐานะผู้บริหารผมจะดูเรื่องของกำไรขาดทุนการจ้างคน
อ่า
เรื่องของการประเมินผลทุกอย่างผมจะทำแต่ อะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องในครัว
คุณจัดการ
คุณผมให้สิทธิ์ในการตัดสินใจคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะ อันนี้ถามนิดนึงนะพี่แชมป์เหมือนกับวงการฟุตบอลไหมคะ เหมือนกับประธานสโมสรกับโค้ชคล้ายๆกันไหมคะ
ก็พูดถูกอันนี้พูดถูกเลยคือเวลาตกลงกันเนี่ยตกลงกันอย่างหนึ่งแต่เวลามีปัญหา
อ่า สงสัย นั่นน่ะสิ
เวลามีปัญหา เจ้าของก็มักจะบอกว่าที่คุยกัน ช่างมัน จานชามช้อนส้อมใครเป็นคนจ่าย
อ้าว
ฉะนั้น ผม อยากได้อย่างเงี้ยคุณก็ต้องทำ
ก็ต้องอ๋อ
ถูกไหม
ใช่แต่เรา
เพราะเขาเป็นเจ้าของเงิน
ใช่เราก็เชฟเนี่ยก็เหมือนเป็นลูกจ้างด้วย
แต่เชฟก็เหมือนกับลูกจ้างไง
นั่นน่ะสิ
ฉะนั้นคุณจะสังเกตเห็นว่าร้านส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จเชฟเป็นเจ้าของเองเลย
เป็นเองเลย
เพราะเขาจะสามารถควบคุมทุกอย่างเพราะในการทำอาหารมันคือศิลปะนะ อย่างที่ผมเคยบอกเนี่ย
มันคือจิตวิญญาณใช่ไหม
ถูกต้อง ผมประทับใจ พูดเลยที่ช่องสามเรามีร้านกาแฟชื่อว่า Gloria Jeans
อ่า
ผมประทับใจและผมก็ดื่มที่นี่เพราะว่า ผมไม่เคยเห็นคนชงอารมณ์เสียเลย
โอ้ยิ้มแย้ม
ผมก็เลยถามเขาว่า เคยโมโหไหมเขาบอกผมบอกว่า โมโหไม่ได้ ผมก็ถามว่าทำไมรู้ไหมเขาตอบผมว่าอะไร
อืม เดี๋ยวกาแฟไม่อร่อยเหรอ
ถูกต้อง
อ่า
ผมบอกอ้าว สูตรมันกำหนดมาแล้วเนี่ยว่าต้องใส่นมใส่อะไรเท่าไหร่เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่จิตใจเราเนี่ย
ว้าวุ่น
ไม่สดชื่นสดใส มันไม่อร่อยหรอก มันคือศิลปะจริงๆครับฉะนั้นหนังเรื่องนี้
อ๋อ
คือปัญหาโลกแตกที่เจ้าของธุรกิจซึ่งมีเงินแต่อาจจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับธุรกิจนั้นๆกับอีกคนหนึ่งที่รู้เยอะรู้จริงแต่ไม่มีตังลงทุน
เรื่องอาหารอ่า ค่ะ นั่นน่ะสิ
การปะทะและสงครามของปรัชญา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักจะจบลงต่างคนต่างไป
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
หลายคนอาจจะมองว่าการตกงานเป็นสิ่งที่น่าเสียใจแต่ถ้าคุณดูหนังเรื่องนี้การตกงานคือการเริ่มต้นใหม่สู่อนาคตที่สดใสกับหนังเรื่องเชฟ
อืม
นี่ครับพระเอกของเรื่องชื่อว่าคาร์ลเป็นพ่อครัวที่สร้างสรรค์นะครับชอบลองชอบคิดเมนูใหม่ๆ
อืมน่ากินมาก
ใครได้ชิมฝีมือคาร์ลเนี่ยนะโอ้โหฟินสุดๆครับเพราะถ้าเกิดวันไหนความคิดเฮียเขาบรรเจิดเกิดเมนูใหม่นี่ไม่หลับไม่นอนนะฮะนั่งทำตั้งใจใครชิมติดใจทั้งนั้น และมีอยู่วันหนึ่งครับวันเปลี่ยนชีวิตครับเมื่อมีนักวิจารณ์อาหารที่ดังที่สุดในเมืองจะมาขอรีวิวจะมาประเมินว่าอาหารนี่เจ๋งแค่ไหนเขาบอกว่าจัดไป จะทำเมนูใหม่ๆที่เพิ่งคิดรับรองติดใจใช่เลย แต่เจ้าของร้านบอกเฮ้ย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 วันสำคัญจะมาทำเมนูใหม่ๆได้ยังไงอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง เอาของชัวร์ๆเอาอะไรที่คนสั่งเยอะๆตั้งแต่เปิดร้านมาทำซะร้านนี้ร้านผมผมอยากให้ทำอะไรก็ก็จัดไปเด้ที่เคยตกลงกันว่า ผมห้ามยุ่งอะไรเนี่ย ช่างหัวมันฉันไม่แคร์แน่นอนครับถ้าศิลปินถูกบังคับแล้วก็ทำอะไรโดยที่ไม่ใส่หัวใจงานก็ห่วยสิครับงานนี้บทวิจารณ์ออกมาว่าในฐานะนักชิมผมรู้แล้วครับว่าทำไมเชฟคาวถึงหุ่นอ้วนเอาอ้วนเอาก็อาหารมันห่วยแตกลูกค้าเลยขอคืนเชฟมันเลยต้องกินเองหมดไงอ้วนเอ้ยโอ้โห รีวิวออกมาอย่างเงี้ยเจ๊งสิครับตัวคาวเนี่ยกำลังเสี่ยงจะตกงานขึ้นนะขึ้นนะเพราะว่าเขาหงุดหงิดหงุดหงิดเพราะว่าเหมือนกับมีคำสั่งจากเบื้องบนอ่ะเจ้าของร้านเขาไม่ยอมให้เขาทำอาหารที่เขาอยากจะทำและคราวเองก็มั่นใจว่าเขามีดีอ่ะและหากเขามีอิสระที่ได้ทำอาหารตามที่หัวใจเขาสั่งมาก็คงไม่โดนด่าขนาดนี้เพราะเขาเชื่อว่าเชฟที่ดีต้องทำในสิ่งที่ใจสั่งมาไม่ใช่ทำตามคำสั่งคนอื่นแต่มันมันแค้นอ่ะแค้นที่ไอ้นักวิจารณ์เขียนด่าคราวเนี่ยเพิ่งฝึกเล่น Twitter ด้วยก็เลยใช้อารมณ์เหนือเหตุผลก็เลยทวีตครับไปหานักวิจารณ์อาหารชื่อดังว่ากูรูอาหารครับคืนนี้แวะมาใหม่นะครับผมเตรียมเมนูใหม่ๆจัดไปเพื่อคุณครับไอ้โง่ นะครับ ลูกชายของเขาเห็นแล้วก็อึ้งโอ้โหพ่อครับพ่อเล่นด่านักวิจารณ์ขนาดนี้ตอนนี้พ่อดังเลยครับดังเพราะว่าดังไปทั่วโลกโซเชียลนะครับดังแล้วก็ดับฮะสุดท้ายถูกเชิญออกจากงานนะฮะเขาจึงได้เริ่มต้นใหม่ทำตามความฝันขายขนมปังแล้วก็เปิดธุรกิจขายบนรถอ่ะหรือที่เขาเรียกกันว่าฟู้ดทรัครถใหม่สวยงามเออสวยแล้วเนี่ย แต่เขาสู้ครับและก็ทำอาหารตามความเชื่อ
นี่เลยชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันหกล้มคลุกคลานเท่าไร
นี่
มันจะไปจบที่ตรงไหนยังไงก็คงต้องปรุงให้
ว่า
โด
นี่ต้องปรุงให้โดน
น ถูกต้อง
ตามความเชื่อเลยมันจะลำบากแค่ไหนนะฮะเขาต้องทำตามสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง
ค่ะ
แต่ที่สำคัญยิ่งกว่าการทำธุรกิจใหม่บนรถเก่าๆเนี่ยคือมันอาจจะไม่เท่เท่ากับการเป็นพ่อครัวในร้านอาหารหรูๆในเมืองแต่นี่แหละฮะบนรถเก่าๆทำอาหารไม่หรูหรามันทำให้เขาได้กลับมาใกล้ชิดกับลูกชายอีกครั้งนี่คือการผจญภัยเสิร์ฟความอร่อยที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาและลูกและวงการอาหารตลอดไปเชฟได้ดีเพราะตกงาน และไฮไลท์ก็คือตอนที่เขาประสบความสำเร็จกับการขายอาหารบนรถทรัค
ค่ะ
ไอ้คนที่วิจารณ์เขา
อ๋อเป็นไง
ได้ยินว่าโอ้โหดังมากเดินมาเจอหน้ากัน
แล้วชิมไหม
เชฟบอกไม่ให้ไม่ขายอย่ามาสั่ง แต่สุดท้ายแล้วเรื่องราวจะพลิกจะจบอย่างไร ดูเองครับ
โอ้โหน่าลุ้นมากๆเลยค่ะต้องไปดูให้จบนะคุณผู้ชม
แล้วดูแล้วหิว หนังเรื่องนี้
หิวข้าว
ห้ามดูก่อนนอน
เพราะว่า
เพราะคุณจะไม่ได้นอนคุณจะไปเปิดตู้เย็นแล้วก็กินอะไรก่อนจะนอนรออีก สามสี่ ชั่วโมง
อ่าและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะในรายการแชมป์จัดไปค่ะและค่ำคืนนี้ยังมีอีกหนึ่งรายการค่ะนั่นก็คือรายการ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อค่ะกับคุณแชมป์พีรพลค่ะทางช่อง ยี่สิบแปดนะคะ ห้าทุ่มครึ่งเปิดเจอได้เลยค่ะแล้ววันนี้นะคะเราสองคนนะคะต้องขอตัวลากันไปก่อนติดตามกันใหม่ได้กับรายการแชมป์จัดไปนะคะเวลาดีดีเที่ยงตรงทางช่อง สิบสาม ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ